ความร่วมมือครับ ชุดที่แปดแล้ว
ค่ะและสำหรับทีมฉะเชิงเทราสองสนับสนุนโดยโรงงานน้ำปลาโคเฮงหลีค่ะ
อ่านะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ
ค่ะโคให้หลี
ครับผม
เป็นโรงงานน้ำปลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะเรียกได้ว่าหลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดี
ใช่แล้วครับ ถูกต้องครับ สวยสดงดงามสำหรับฉะเชิงเทราสอง
เรียกได้ว่าฉะเชิงเทรามาด้วยกันสองชุดด้วยกันนะคะ
ผล
ว้าว
ใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามก็ขึ้นอยู่กับว่า
ผลโหวต
ใช่แล้วครับ
ของคณะกรรมการทุกท่านนั่นก็คือผู้ที่ร่วมซื้อโต๊ะแล้วก็ได้บัตรโหวตไปนั่นเองค่ะ
ถูกต้องครับทุกโต๊ะจะมีบัตรโหวตด้วยมีคูปองอาหารได้ด้วยปีหน้าจับจองได้เลยนะครับโต๊ะ
ค่ะ ใช่แล้วสวยงามมากๆเลยทีเดียวปรบมือดังๆเป็นกำลังใจกันได้นะคะ ว้าว ยิ่งใหญ่ตระการตาจริงๆ
โอ้โหสุดยอดครับ
โอ้โหคณะกรรมการรับผิดชอบแต่ละท่านบอกว่าไม่รู้จะเลือกใครแล้วตอนนี้
โอ้สุดยอดสุดยอด